เมื่อกี้มันเกือบตายมันโดนป้อมตีอ่ะ สวย มามาผมมาแล้วทุกคนผมมาแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปข้างข้างบนให้ ผมเปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปข้างบนให้พี่ ไปเลย ตี dark ไปเลย เดี๋ยวข้างบนผมเคลียร์เอง ไปเลยพี่ไปเลย
เมื่อกี้ใคร พูดกับใครยัง
เมื่อกี้ผมหลุด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมมาแล้วแต่ตอนนี้ผมมาแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ พวกนี้มันไม่คณามือผมหรอก มีผมพวกพี่ชนะแน่นอนไม่ต้องกลัว
ตัวดวงซวยของหมู่บ้านมาแล้ว
ใครอะพี่ใครตัวโดนตัวของหมู่บ้านอะ
ไม่รู้
ตาไว เดี๋ยวผมมานะไปเล่นโรบล็อกก่อน
โอเคพี่เล่นโรบอทก่อนเลย
ตาไง พี่ไงใครล่ะ ป้อมจะแตกโอ้ไม่ไหวแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed. ได้เลย An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. ฝากดูแลป้อมด้วย ฉันจะไปเลน Dark Slayer ได้เลย ฉันจะไปเลน Dark Slayer
ทำไมตีผมแรงวะ
Destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ ป้อมในของเราถูกโจมตี Enemy ultimate. Shut down. Ultimate.
ตาทำไมไม่วาร์ป
ปั๊มไม่ได้เมื่อกี้มันไล่ตามผมมาไง เมื่อกี้มันไล่ตามผมมา
ตอนที่มันไม่ไล่ตาก็ไม่วาร์ป
ผมกลัวมันตามมาไง เลือดผมเหลือน้อย
รวมตัวช่วยด้วย ได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่เห็นไหมมันตามผมเห็นปะ
Holy Dragon has been defeated. สวย Onslaught. ถอย Shut down. ขอโทษด้วย An ally has been defeated. An enemy
เดี๋ยวมาตีป้อมเพื่อนตีป้อมตีป้อมป้อมจะแตกแล้ว ด่วนเลยเพื่อนตีป้อมด่วนเลย เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ เอาเพื่อนไปไหนหมดอ่ะเพื่อน
ตาเลือดหนูเหลือหนึ่ง
เอาเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ ทำไมเพื่อนไม่มาตีป้อมอ่ะ กูสาลาคลิปมาเพื่อนหายหมด
เลือดหนูเหลือหนึ่ง
ตายกันหมดแล้ว
เลือดเหลือหนึ่ง
ระวัง Dark Slayer ให้ทีได้เลย
เป็นเลือดเหลือหนึ่งได้ไงเนี่ยผมอยู่เนี่ยผมแทงให้อยู่ เลือดแล้วเลือดจะเหลือหนึ่งได้ยังไง ผมแทงให้อยู่เนี่ย
ก็โดนไง
โดนอะไรไม่มีใครเลยเมื่อกี้เนี่ยผมแทงให้อยู่ผมลากคีไปให้ถึงป้อมแล้วเมื่อกี้อ่ะ ไม่มีใครมาเลย พี่ไปโดนตรงไหนอ่ะ
โอ้ยตาหนูโดนรุม
ป้อมในของเราถูกโจมตี An enemy has been defeated. Your tower has
แกพูดอะไรของคุณอีก
พี่ไปโดน
ฉันเป็นนากายา
พี่ไปโดนตรงไหน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผม เป็นนากายา มันมาแล้ว ฉันเกิดพอดีแหละ
โดนตรงมังกร
ตรงมังกร
ได้
แล้วพี่ไปมังกรทำไม
เดินไปแล้วค่ะนากายาแล้ว นากายาด้วย อย่าเพิ่งฆ่ามังกรนะ ปล่อยมันเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งฆ่า
ตีมันเลยตีมันเลยตีมัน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  เอ
แรงแต่ทีนี้
อ
แยกแรงแยกกัน
ตีมันตีมัน
ฮัลโหล
ตามผมมาตามผมมาตามผมมาเร็วเดินเลยเดินเลยผมลากคลิปมาแล้วผมลากคลิปมาแล้วตามมา
ไม่ได้
อย่าไปตายอีกนะ ตามมาตามมา
คนนี้เหรอ
ตามมาตามมา
คนนี้เหรอ ใช่คนนี้ไหม
ตามผม ผมมอทอสเนี่ยมาตามมาเลยเดี๋ยวผมแทงป้อมให้มาเร็ว
ใช่คนนี้ไหม
มาเร็วมาตามเข้ามาเข้ามาผมแทงป้อมให้แล้วตีป้อมดิทำไมไม่ตีป้อมอ่ะผมแทงป้อมให้แล้วเนี่ย จบแล้ว ทำไมไม่ตีป้อมอ่ะผมยืนแทงป้อมให้แล้ว โอ้ยพี่รีบเกิน
โอ้ยพี่พี่รีบเกิน
รีบเกินผมรอตั้งนานแล้วไม่ได้รีบเลยผมบอกแล้วตามผมมาเลยผมแทงป้อมให้ แต่ไม่มีใครตีป้อมหรอว่า เขาไม่ได้มากับเราเหรอสองคนเนี่ย
ทำตายแล้ว
ป้อมแตกหมดแล้ว
หมดเลยที่อะไรยังไม่หมด มานี่สิ
ป้อมจะแตก
ป้อมไหนจะแตกบอกผมเดี๋ยวผมไปกันให้อันล่างหรืออันบน ป้อมไหนป้อมไหนผมได้วิ่งไปถูก เอาเงียบเลย
ป้อมไหนจะดู
ไม่รู้ว่าเขาบอกป้อมจะแตกไม่รู้ป้อมไหนเนี่ย ป้อมไหนครับ
เออ
บน
บนจะแตกอ่ะโอเค เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปเดี๋ยวไปบน
เอื้อตาย
เดี๋ยวผมไปบนให้ แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึงผมยังไม่เกิด เดี๋ยวกันผมกันบนให้เอง พี่ไปเลยพี่ไปเลยผมจะเกิดแล้วเดี๋ยวผมกันบนให้เอง
อยู่ปไหน
เนี่ยใกล้เกิดแล้วพี่
อยู่ปไหน
ผมจะเกิดแล้วอีกนิดเดียวเนี่ย
อยู่ปไหน
อีกกี่วิเนี่ยอีก อีกหก
สิ้นหวังจัด
อ๋อ
อีกหกวิเดี๋ยวผมไปกันให้แป๊บเดียวหกวิเอง โอเคโอเคผมเกิดแล้วผมกันให้แล้ว
แล้ว
ผมกันให้ทันทันทันไม่แตกไม่แตกผมกันให้แล้วผมกันให้แล้วไม่แตก ผมกันให้แล้วผมกันให้แล้ว ผมกันให้อยู่ไม่เป็นไรไม่แตกครับผมไม่แตกขาบอกเลยไม่แตกมีผมอยู่ไม่แตกแน่นอน
เด็กก็ไม่เหลือแล้ว
ไม่ไม่เห็นมันมาเลยไม่ไม่เห็นมันกล้ามาเลยอ่ะ
มาแล้วมันมาแล้ว ตายแล้ว
เขาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ผมไปยืนบนตั้งนานไม่มีแต่มีตรงกลางนะ เขาหลอกเราแล้วเนี่ยเขาอยู่ทีมตรงข้ามหรือเปล่ามาพิมพ์อ่ะไปดูดิ
ไอ้แวนโดนลุมแวนโดนลุม ไปช่วยแวน
ไหนอะแวนอยู่ไหนอะ
แวนโดนลุม
ไหนอะแวนอยู่ไหนอะ
แวนตายแล้ว
เอาแวนตายแล้วเหรอแวนตายได้ไงอะ
แวนตายแล้ว
แวนตายได้ยังไง
ไม่มีใครไปช่วยแวนไง
เดี๋ยวผมแทงป้อมให้ตีป้อมเลย
ไม่ต้องจบไม่ต้องจบ
ตีป้อมเลยเดี๋ยวผมแทงป้อมให้ตีป้อมเลย
ไม่ต้องจบ
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
ตาไปช่วยหนูเลยอะ
โอ้
เย้
ยชนะเลย
ตาไปช่วยหนูเลยอ่ะ
ตาไม่ช่วยหนูเลย
ช่วยอยู่ผมมากันให้แล้วเนี่ยข้างบนเมื่อกี้กันให้ตั้งนานไม่มีใครมา
เย่
ไม่เห็นมีใครตีป้อมบนเลยมันมากล้องกลางหรือเปล่า
รี รีสิบนอะไรวะ โอ้รีสิบนอะไร
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
เล่น เล่นหนึ่งเล่นวะ
เอาเนี่ยมาทำไมแต่เอาผมมาฆ่าเนี่ยเอาผมมาฆ่าเนี่ยผมแทงป้อมให้ไง
เล่นอีกไหม
ไปเล่น Free Fire ครับผม
เล่นอีกไหม
ไปเล่น Free Fire กันไป Free Fire กัน
ฮะ
Free Fire Free Fire ไป Free Fire กัน
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
Free Fire
แล้วชื่ออะไร
ที่นัดไง
อือฮะ
ไปเล่น Free Fire
ชื่อ
ไป Free Fire กัน
เขาหมายถึงชื่อในเกมจ้า
ชื่อช่องเลยพี่ชื่อช่องเลย มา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  มาเล่น Free Fire กันดีกว่า ทำ quest ทำ quest มาพี่โอลิกิมาเร็ว ทำ quest ทำ quest พี่เกลทำ quest ทำ quest พี่ตัวเปิดมาทำ quest ทำ quest ทำ quest ทำกันยังอ่ะ quest อ่ะ
ตา
ว่า
ยอมเล่นก็ได้พี่
อะไรยอมเล่นกันนะพี่ ไอ quest อยู่ไหน นี่นี่ quest ต้องเล่นสี่สี่กี่เกมอ่ะสี่สี่ห้าเกมเล่นกับเพื่อนสามเกมมามามา
เควสอะไร
นี่ไง quest เนี่ย ไหนอ่ะ เอ้าทำไมเชิญผมไปหลายห้องแท้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
สี่สี่หรอ
ใช่สี่สี่ครับ เดี๋ยวใน quest อยู่ไหนแล้วผมลืมแล้วอยู่ไหนวะ เอ๊ะอยู่ไหนอะ หายไปไหนละ เอ๊ะ quest อยู่ไหนอะทุกคน กิจกรรมเหรอหรืออันไหนอะ ไหนวะ นี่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  นี่นี่รถนี้ทุกคนนั่งได้แปดคนนะ ข้างในสองครับผมข้างนอกอีกหก ต้องเอานะทุกคน item rare นะ ต้องมาแลกนะสามสิบอันนะ เสื้อนี้ก็เสื้อ rare นะทุกคน เสื้อ rare นี่เก้าสิบอันแต่ว่าเอารถก่อนเอารถก่อนนะ รถสามสิบอันเอง เอารถก่อน เอารถก่อน ไปทุกคน
Just one tiny
เกมละห้าเกมทุกคนห้าเกม
I promise it won't hurt.
รีบ ไป
Trained myself for this ถึงเวลาลุยแล้ว
ยิงให้ยับเลยทุกคนยิงให้ยับเลยห้าเกม
ช่วยด้วย
ไปเร็วๆไปยิงมันไปยิงมัน ไหนไม่อยู่ไหนอะเก็บไว้วอก่อน
ขอไอซ์วอลหน่อย ขอไอซ์วอลหน่อย
อื้อหือ ทำไมไม่มีคนยิงอ่ะข้างล่างสองตัวเนี่ย
First blood.
อื้อหือเรียบร้อยเลยครับผม
Double kill.
มันเล่นเอาหัวเลย
ไม่เมื่อกี้มันยังอัดตัวผมเลยผมวางไอ้วอลเลยให้มันอัดตัวผมเมื่อกี้
Others don't see it, but there's wonder in every spark.
มาห้าเกมเร็วๆห้าเกมรีบจบรีบยิงมันรีบจบเลย จังหวะนี้ต้องรีบ
แต่มันเอาหัวหนู
พี่ไม่หลบอ่ะ พี่ต้องหลบเนี่ยเวลามันยิงหัวพี่ต้องโยกหลบนะ ต้องหยบเป็นไหม กดนี่กด control มันจะโยกหลบเห็นปะนี่มันจะโยกหลบอย่างนี้
แล้วใครจะไปรู้ว่ามันยิงหัว
พี่ต้องรู้ด้วยด้วยอนาคตของตัวเองนะ เห็นไหมมันอัดตัวผมล้วนๆอ่ะมันไม่ได้ยิงหัวผมหรอกเวลามันจะยิงหัวผมผมโยกหลบ เห็นปะ
ด้วย
Double kill.
เห็นปะมันอัดตัวผมเห็นปะ มันไม่ได้ยิงหัวผมหรอกไอ้พวกนี้ พี่ต้องอ่านทางก่อนนะพี่ต้องอ่านทางให้ได้ก่อน เวลามันจะยิงหัวมันเวลามันเล็งหัวพี่โยกหลบ
Others don't see it, but there's wonder in every spark.
เข้าใจปะ พี่ต้องใช้สูตรนี้นะ เข้าใจไหม
หัวพี่
เมื่อกี้มันยิงตัวครับดูได้เลยขึ้นสังหารครับ เวลามันจะยิงหัวก็โยกหลบเลย ยกหลบให้ดี ใช้สมาธิในการยกหลบครับผม ดูนะครับผมเวลามันยิงหัวยกหลบนะดูนะ ดูหนึ่งสองสามโยกปุ๊บเห็นปะ เห็นเมื่อกี้มันเล็งมันเล็งหัวแล้วเราก็โยกหลบเลย
พบศัตรูแล้ว
เห็นปะมันจะยิงหัวแล้วเราก็โยกหลบเห็นปะ
First blood.
เห็นปะมันจะยิงหัวแล้วก็โยกหลบ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
อืมเห็นไหมมันอัดตัวเห็นปะ ใส่หูฟังผิดด้านนี่หว่า ใส่หูฟังผิดด้าน มันมาแล้ว สวยเห็นปะ
Double kill.
บอกแล้วเวลามันจะยิงหัวโยกโยกหลบนะทุกคนต้องโยกหลบนะครับผมเวลามันยิงหัว
ขอบคุณนะ
โยกหลบเอานะ
ขอของหน่อย
Others don't see it, but there's wonder in every
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เล่นเป็นอะไรเด็ก เอ เค น่ะ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
ไหนมันอยู่ไหนอะไม่เห็นตัวมันเลยอะ
สวัสดีครับ
มันแอบแล้วเหรอมันกล้าบอกแล้วเหรอ
พบศัตรูแล้ว
ดาว
First blood.
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ดาว
Double kill.
อย่ามาห้าวกับพี่ไอ้น้องพี่แม่นมาก มันไม่อยู่ไหนอะ บ้านแอลเหรอ อยู่บ้านไหนอะ
ไปตรงนั้น
ระวังเพื่อนระวังเพื่อน บ้านไม้บ้านไม้เจ็บมากบ้านไม้เจ็บมากดาว
Triple kill.
สวย
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียวเอามันเลย เอามันเลย จัดเลย เข้าไปนัวๆเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเดินวิ่งชนมันก็ตายแล้วล่ะเอาเลย
Ace!
โอ้โหต้องให้เก็บสี่อ่ะเนี่ยอย่ามาห้าวพี่น้อง เก็บสี่ได้ไงวะ อย่างฟุกเลยทุกคน ฟุกจัดเก็บสี่โอ้นี่นี่นี่อะไรเนี่ยหมวก หมวกสี่ซื้อเลย แต่เป็นไงใส่หมวกสี่เลย ตึงเกิน เกาะเกาะสี่ด้วยมาเกาะสี่หมวกสี่ เกาะสี่หมวกสี่ครับผมจังหวะนี้ล็อกปั๊บปุ๊บล็อกหลบปุ๊บกระโดดเห็นไหมแล้วก็นั่งยองๆก่อน นั่งยองๆแอบหัวเสาไว้ นี่แอบตรงหัวเสาไว้
พบศัตรูแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะระวังนะ นั่นไงเรียบร้อยเลย บอกแล้วมันมาแล้วก็ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อผมไง
ขอบคุณนะ
เรียบร้อย
ช่วยด้วย
ลงไปแล้ว ดาวหนึ่ง เฮ้ยด้านข้างมาเฮ้ย ทำไมข้างมายังไงเนี่ย
ด้วย ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
First blood.
อุ้ยเข้าหัวไม่แตกอุ้ยอุ้ยเข้าหัวไม่แตก
ขอบคุณนะ
Double kill.
เหลือตัวเดียว เอามันเพื่อน นี่นี่อยู่หลัง airdrop นี่ อยู่ตรง airdrop อะ วิ่งไปไหนละ
Double kill.
เอ อ พี่ถ้าผู้ชายมองมา แล้วแอบเข้าใกล้ แล้วแอบเข้าใกล้
ฉันรวย
ผู้ชายมองมาแล้วแอบเข้าใกล้ ทำไมอะพี่ ทำไมเหรอพี่ ทำไมเหรอ ผู้ชายมองมาแล้วแอบเข้าใกล้คืออะไรอ่ะ มันเจ็บมากมันเจ็บมาก มันเจ็บมากระวังด้วย ใครล่วง
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
เหลือตัวเดียวพี่ จัดเลยตัวท้าย อยู่กับผมนี่ยิงยิงยิงไม่ยิงยิงยิงมันชุบเพื่อนอยู่ยิงยิง
ศัตรูแล้ว
มันชุบเพื่อนเออนั่นแหละตัวสุดท้ายพี่ เอามันพี่ สว
Triple kill.
ย บอกแล้ว